พิมรี่พาย ไลฟ์เคลียร์ใจหลังถูกโยงหมอดู แต่เรื่องจริงคือปัญหา IT พิมรี่พายลงไลฟ์กะทันหัน เคลียร์ใจหลังถูกโยงหมอดู เมื่อแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังออกมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนจับตามอง แต่เรื่องจริงอาจไม่ใช่อย่างที่คิด พิมรี่พายเผยว่าเธอไม่ได้ลงไลฟ์เพราะเรื่องหมอดู แต่เพราะปัญหา IT ที่ทำให้เธอเครียดหนัก จนต้องออกมาพูดให้ชัดเจน เธอเล่าว่าปัญหา IT กระทบการทำงานอย่างมาก การไลฟ์ครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการระบายความรู้สึก และอธิบายสถานการณ์ให้แฟนๆ เข้าใจ แทนที่จะถูกโจมตี กลับกลายเป็นกระแสแห่งกำลังใจ แฟนๆ ยังคงสนับสนุนพิมรี่พายอย่างเต็มที่ แม้จะเจอปัญหาใหญ่ แต่กำลังใจจากแฟนๆ ทำให้เธอมีพลังในการก้าวต่อไป นี่แหละคือหัวใจของพิมรี่พาย จากปัญหา IT สู่กำลังใจล้นหลาม นี่คือพลังของชุมชนออนไลน์